JKN FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ดูภาพใหญ่ก่อนครับ ดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่นี่ขึ้นมาไกลแล้วนะ ขึ้นมาไกลแล้วครับ JKN เข้าตลาดปรับฐาน เจ็ดบาทสามสิบสาม สตางค์ทำไฮสูงสุด สิบหกบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ปรับฐาน circuit breaker เหลือ สองจุดเก้าเจ็ด สตางค์ครับ ตอนนี้ทำ high สูงสุด สิบสองบาทเจ็ด ราคาปกติอยู่ สิบเอ็ดบาทสี่ นะครับ ตีเส้นเทนเส้นกดก่อนครับ วิชาเดิมนะครับ วิชาที่ไม่สามารถเป็น automatic ได้นะครับ ตีให้มันมาลงใกล้ๆราคาปรับฐานครับ มันจะได้รู้ว่าเออมันขึ้นมาจากไหนเนาะ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นเทนเส้นกดก่อนครับ อ่ะ นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่นี่นี่ผมให้ดูตรงนี้ ตรงเนี้ยครับ ถ้ากราฟมันเป็นแบบเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ให้สนใจไว้ว่าให้ตีเส้นเทนเส้นกดรอไว้ รอให้กราฟราคาไอ้เขียวๆแดงๆนะครับ ดูนี่นะ ค่อยๆขึ้น เห็นไหม เห็นค่อยๆขึ้นไหม เห็นค่อยๆขึ้นไปใกล้เส้นสองร้อยวันเนี่ย พอมันทะลุไปปุ๊บ เข้าครับ แต่ไม่เข้าหมดนะ สมมุติจะซื้อ JKN ตั้งใจไว้เลย จะซื้อ หนึ่งแสน หุ้นนะครับ จะซื้อ หนึ่งแสน หุ้น อย่าลืมนะ ดูบ้างนะ เขาทำธุรกิจอะไร ธุรกิจมันจะโตได้ไหม งบที่ย้อนหลัง สี่ห้า ปี ตั้งแต่ปีกี่ปีล่ะ ไม่รู้อะในเซตเทรดที่เขาบอกไว้อะ มันกำไรเปล่า หรือมันกำไรทรงๆไหม มันมีติดลบเยอะๆหรือเปล่า นะครับ นะครับ ถ้ามันติดลบหนักๆ หนักๆ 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 มาก็อย่าไปยุ่งมันครับ หรือเทรดแค่ตามกราฟพอครับ นะครับ แต่ถ้าเฮ้ยมันกำไรโตตลอดตลอดตลอดเงี้ย ยิ่งดีครับ ยิ่งดีกับการกราฟปรับฐานเลยครับ ถ้าหุ้นกำไรแล้วเราต้องสะสมต่ำไปขายสูงถูกไหมเออ มันถึงจะกำไรเนาะ อ่ะ ดูต่อครับ เนี่ยเริ่มผ่านแล้ว เริ่มผ่านแล้ว เห็นไหม เริ่มผ่านแล้ว เห็นไหม ปึ๊บ มันก็ค่อยๆขึ้นครับ จุดเข้าสะสมที่ดีมันก็ประมาณ ห้าหก บาทประมาณนี้ครับ แต่ที่ เอฟ ซี ขอมาเนี่ยตอนนี้คือเขาขึ้นไป สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทแล้วครับ คือมันเป็นแนวต้านตรงนี้ไปแล้วครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ ถามว่า JKN จะไปต่อไหม อ่านแบบนี้ครับ แนวรับ แนวรับผมให้ สิบจุดสอง เป็นแก็บแนวรับเป็นแก็บ สิบจุดห้า แนวรับใกล้สุด สิบจุดแปด อันนี้ห้ามหลุดแล้วนะ ห้ามหลุดแล้วนะ ผมคิดว่า เอฟ ซี น่าจะถืออยู่อะนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะถามหุ้นที่เขาถืออยู่แล้วนะครับ เหมือนผมเมื่อก่อนอะผมก็ถามโค้ชแบบเนี้ยนะครับ แนวต้าน สิบเอ็ดจุดเก้า แนวต้าน สิบสองจุดเจ็ด ถ้า JKN ผ่าน สิบเอ็ดจุดเก้า กับ สิบสองจุดเจ็ด แล้วขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ย ไม่ต้องกลัวครับ ไปต่อแน่นอนครับ แต่ถ้า JKN หลุด สิบจุดแปด มันมีโอกาสย่อไป สิบจุดสอง ครับ และถ้าเกิดว่าหลุด สิบจุดสอง เนี่ย มันอาจจะลงมาแถวๆเส้น สองร้อย วันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับนะครับ ก็คนที่ถือ ผมไม่รู้ไงว่าเขาถือราคาไหนถูกไหม ถ้าเขาถือ สิบสอง บาทก็อาจจะเครียดหน่อยถูกไหม มองดู ก็แผน JKN ก็ประมาณนี้ครับนะครับ ก็ระวังด้วยครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาจาก ห้าหก บาทเนาะ สิบเอ็ด สิบสอง บาทก็ต้องมีคนทำกำไรบ้างครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค จบแผน JKN ครับ